อ่ะวันนี้อยู่ที่มูลนิธิสว่างมงคลนะครับ แล้วก็วันนี้ลุงโทนี่ก็มาช่วยน้ำท่วม แต่พรุ่งนี้อาจจะมาช้า แต่มาแน่นอน ก็เลยว่าเราจะร่วมกับมูลนิธิ 3,000 บาทนะครับ เอาไป ทำโรงทานซื้อข้าว นะครับ เดี๋ยวให้พี่อ๋อมานะอ๋อครับ เดี๋ยวเรารับมอบ นะ เดี๋ยวรับมอบนะครับ เดี๋ยวรับมอบนะฮะ3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำข้าวไปแจกกับ น้ำท่วมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงโทนี่มีอะไรลุงโทนี่ก็จะเอามาสมทบ อีกทีนึงนะครับ ก็ ทำดีต่อไปนะฮะมูลนิธิสว่างมงคล หล่มสักนะครับ ใครอยากจะร่วมบริจาค ไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารอะไรก็ตามนะ ได้หมดเลยผักเผือกหมูเห็ดเป็ดไก่หมาไม่เอานะไอสัตว์ นะหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดนะฝากไปเลยครับ ฝากเลย
ครับก็ฝากด้วยนะครับทางสมาคมสว่างคนศรัทธาธรรมสถานนะครับ
เฮ้ยเบาๆไอสัตว์กูถ่ายคลิปอยู่
เราก็พยายามที่จะ
เบา
ลุกโปรเทคให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างทันท่วงทีทั้งรถนะครับยกสูงแล้วก็ทั้งเรือที่ออกไปสามารถปฏิบัติได้และช่วงนี้นะครับก็ยังมีเหตุการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าคนก็ยังยกของเหยียบข้าวเหยียบแก้วเหยียบต่างๆซึ่งอยากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับท่านใดที่จะเดินมาในน้ำเรื่องของรองเท้าสำคัญนะครับจุดเสี่ยงที่สำคัญคือหลุมบ่อซึ่งเราไม่รู้และที่สำคัญฟืนไฟอย่าเข้าไปใกล้เรื่องของเสาไฟหรือจุดที่มันมีไฟนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแต่ถ้าหากว่าต้องการความช่วยเหลือ 056701177 056701177 หน่วยกู้ภัยสว่างมงคลศรัทธาครับ
นะครับ นะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือใครอยากจะร่วมทำบุญโทรมาที่เบอร์เมื่อกี้นะครับที่ให้ไปนะครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับส่งกำลังใจมาเชียร์นะฮะมาให้กำลังใจพี่น้องชาวหล่มสักกันเยอะๆครับสวัสดีครับ